สวัสดีครับพบกับผม Ton mee channel นะครับ วันนี้เรามาทำลาบหมูกัน โดย ลุงเอนะครับ ลุงละเอ อันนี้ก็เป็นอะไรนะเขาเรียก พม่าหลบหนีเข้าเมืองมานะครับ
โห พูดซับแบบดูไม่ได้เลย ตายตาย
เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการลาบนะครับ เนื้อนี้เราไปซื้อมาจาก เอาอันเป็นก้อนนั่นไง เพิ่นเอาเป็นก้อนเนื้อลาบลุง
ก้อนก็ได้ ก้อนก็ได้ พี่พูดดีๆสิ
ลุง ไปเฮ็ดรูเลยในกันได้มานี่
ได้เลยเดี๋ยวพี่อะไร นี่เป็นน้ำเกลืออะไร
บะข้าหอมหาบะข้าหอมมา เนื้อ ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็แบ่งกัน เป็นเนื้อส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องในนะครับ อันนี้ในส่วนของเครื่องในนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับ ทั้งหมดเลย เอาไปต้ม
คุณก็อย่าขยับมาใกล้มีดผมสิครับ
อ๋อครับผมขอโทษครับ เนี่ยเท่ลุงเอ จากในคลิปลาบหมูคลิปที่แล้วนะครับ ที่อาราลาแคมนะครับ คนเดียวกันนะครับ แต่วันนี้คือลุงเอทำเองละ
เฮ้ย
แต่ก่อนเป็นเชฟนูนะครับทำ
อ้าว
กะแม่ปลุงจะเย็นๆกว่าโฮดดีๆกำแหลวเสีย
อ๋อนี่ใส่นักเกินเหมือนเนี่ยนะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
คาคารยอดอันนั้นอ่ะ
กะแม่
พัก
โอเค
ไผ่อ่ะ เพราะตรงรับตอนแรกสัตว์จ้อมตอนแรกเหมือนกันนะปากก็มีดก็มีดอ่ะ
โอเค กะแม่ เขาเฮ็ดอะไรนะ แต่ต้องกับเฮ็ดแม่อื่นน่ะ อะไรน่ะ
ไม่ทำไมพี่ไม่ตั้งกล้องอะครับมาช่วยผมลาบสิครับเขียงก็มีสองอันมีดก็มีสองอัน
นี่นะครับ เราเอา ผักแพ้วหรือว่าผักไผ่นะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ ในขั้นตอนการลาบตอนนี้ เอาละเดี๋ยวผมก็จะทำอีกเขียงหนึ่งเขียงนี้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็ เอาเนื้อหมูนะครับ มาหั่นเป็นชิ้น เพื่อ จะสับง่ายนะครับ การสับ เนื้อหมู ก็คือประมาณว่าให้ขาดออกจากกันนะครับ ก็สับเละๆ ปกติคนอื่นเขาจะทำเละกว่านี้นะครับ ของผม แล้วก็เพื่อนทำชิ้น ยังเป็นชิ้นเล็กๆอยู่นะครับ อ๋อขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมใส่เลือดกับ ผักไผ่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ลาบให้เหนียวๆนะครับ
เอาอาจารย์ใหญ่ก่อน
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนไหว้สาผีเขียงเหมือนอย่างอบแป้คนเมืองคนเมียงเขาบอกไปนะครับ อือหือ อ่ะกินนะ
เอาให้เดี๋ยว
สดชื่น
ยัง
เอาละครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการต้มเครื่องในนะครับ อันนี้ที่จะทำเป็น ที่ใส่นะครับที่ใส่ด้วยเครื่องในที่ใส่ด้วย อันนี้จะเป็น หนังหมูนะครับใส่ลงไปก่อน อันไหนที่มันจะสุกยากๆนะครับเราใส่ลงไปก่อน ส่วนน้ำนี่ผมใส่เกลือลงไปนะครับแล้วก็มีตะไคร้ด้วย ก็ดับกลิ่นอะไรไป นี่ครับส่วนที่เหลือ ที่ อะไรเขาเรียก สุกไวๆสุกนั้นก็เราก็ ทิ้งไว้ก่อนอันไหนที่สุกยากๆก็ ปล่อยลงไปก่อนนะครับ ไส้อย่างเงี้ย เอาลงไปก่อน ม้าม ทำไมเราได้ม้ามมาเยอะจังครับ อันนี้ใส่ทีหลังนะครับ พวกหัวใจ ตับ ม้ามเสี่ยงจี้ อันนี้อะไรเนี่ยปอด ขั้วปอดเอาลงไป ม้าม อันนี้ก็ปอดนะครับ เดี๋ยวใส่ทีหลัง มันจะได้สุกเท่ากันนะครับ แล้วครับตอนนี้เราก็ ลาบ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอานี้ไป ใส่ไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากำลังจะโซะลาบกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาสูนลาบกันละ พริกลาบใส่ เราเล่นเป็นกะละมังเลยนะครับ สีกันแบบฮะ
ใส่นี่ไปก่อน กี่โมงอ่ะ
สามซองนะครับนะ
ถ้ามาโอ้โห ว่าแม่ไม่นั่นโอ้เปลี่ยนอย่างมันอย่างว่ามันอะไรอะนะ ผมกับ เพื่อน Ton mee channel วันนี้มาพบกับ ครัวลุงลังครับ
โดยลุงเอครับโคลุงลัง เนี่ยกำไรก็
อร่อย ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
ครับผม ทีนี้ก็เอา
กินได้ก็กินไป
นี้ นี่ใส่อย่างนี้เลย ใส่เลยครับ
คลุกเลยคลุกเลย
คลุกครับ
ครับผม
เกลือโซลสแล้วครับ
ทำไมคุณไม่ใส่หมดแล้วก็แบบ
ถอกลงกันเลยอ่ะ
คุณยำเลยทีนี้ยำเต็มที่เลย
ครับผม
กวักเลย ลาบต้นข่อยเขาทำกันแบบนี้แหละ
ครับถอกลงนะครับ นี่แหละครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาทำกันนะครับ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ
ครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ครับผม สุดครัวลุงลังครับ
สุดครัวลุงลังครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะครับน้ำพริกลาบก็ซื้อมาแบบสำเร็จเอาเลยแล้วกัน
ครับผมกิน
ไม่มีการตำไม่มีการอะไร
ใช่ครับกินได้ก็กินไปกินไม่ได้ก็เขทิ้งไปครับ
ครับผมตามนั้นครับลุงเอใส่ทั้งซอง
ครับผม
เอาเกลือสุรสมาใส่สิ เพียรจามากับเนี่ย
ไปใส่รวมกันนี่ยุ่งเลยเว้ย
ลอยๆนะใส่แห้ง
ครับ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 ผมรู้ครับ ผมมีตา
ใส่เกลือนะครับตอนนี้ อันนี้เราก็ค่อยๆใส่แล้วก็เราก็ชิมไปนะครับอันนี้ขั้นตอนใส่ผงนัว
อ่า
แทงเอ็น
รสดีเหรอวะ รสดี
รสดีเอ็นก็ลีเนี่ยนะพวกนี้
นี่อ่ะ
ครับ ลาบของเรา ไงครับน่ากินไหมครับท่านผู้ชม มือก็จะหลุดออกจากถุงมือ ไซส์มันเล็กนะครับลุงเอก็ให้เราใส่อยู่นั่นแหละ ใส่ยังรสดี
เดี๋ยวโอ้ลืมรสดีด่ะมาเด้อพี่น้อง
สุดเราใส่รสดีด้วยนะครับ คนให้เข้ากันก่อน ก็ดีใส่โอ้โหเริ่มหอมมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่า
เนาะ
เจียมแต่เขาว่ามันเจียมนะรสชาติอายาสามแบบอะไรเนี่ย
ไม่ได้มัน
เสริมมาหน่อยเสริมรสดีทางอีเนาะ
บอก
โป่งเจียมหนักก็จะ เป็นไงครับ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาทำกันนะครับ เดี๋ยว เราค่อยใส่อันนี้ลงไปทีหลังครับ ตอนนี้เราคนให้เข้ากันก่อน อันดับแรกลุงเอชิม
ใส่พริกลาบอีกถุงหนึ่ง
อ๋อพริกลาบไม่ถึงอีกถุงหนึ่งนะครับ
อีกถุงหนึ่ง
ไม่ถึง
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน อ๋ออันนั้นเหมือนกันครับแต่อีกสองเล็กไม่เหมือนครับ
โอ้ ไป
เพื่อสุข
พระอนามัย
ลักษณะที่ดีนะครับ <laughs> ก็ควรจะใส่ถุงมืออย่างผมทำนี่แหละครับ
พลัง ใช่ครับใช่ใช่ คุณรู้นี่
แล้วก็เพื่อไม่ให้แสบด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะแสบไม่หักครับ นี่นะครับลุงเอจะใส่ขัวในนะครับขัวในครับ เครื่องในนะครับเราเอาไปต้มก่อนนะครับท่านผู้ชม เอา <laughs> เครื่องในไข่น้ำแม่วะ
ใช่
ไม่เป็นไรครับเราลาบครัวใน ก็มาเอาเครื่องในกับเสิร์ฟเนื้อรูจมกันเลย
ครับ
เมื่อกี้ระหว่างรอผมก็ทำลูด้วยแล้วนะฮะ เอาอีก
อะไรอีก
ใส่อีก
ไอ้คนในเหรอ
คนในใส่อีกที่จริงใส่เยอะๆก็ดีนะ เอาเหลือไว้อันนั้นใส่ลูเนาะ
ได้พี่ โป้เนาะไม่ใส่รูเนาะพี่เนาะ มันเนี่ย ใส่รูได้เนาะ
ได้ครับ เดี๋ยวลุงเอ ถือกระมังให้ผมหน่อยนะครับ มันเลื่อนไปเลื่อนมา คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็อันนี้เป็น ผักไผ่หอมด่วนนะครับที่เรา ซอยไว้ หรือว่าผักแพ้วกับ สะระแหน่นะครับ ยำเข้ากันแล้วครับ ทีนี้ เอาไงเราแบ่งไหม
แบ่งเดี๋ยวเข้าไปปั่นไปกับจิ้มเขาไป แบ่ง ก็
อือหือ
ชิมดูก่อน
นี่ครับน่ากินไหมครับท่านผู้ชม ลาบหมูของเรา เป็นไงลุงเอ
จิ้มด้วยจางพิษลาบว่ะ หรือว่าเชื้อโรควะกินด้วย
เอาฮะเอาจิ้มเหรอฮะ
พิษ ลาบมันได้เออพิษลาบมันได้นะวะ พิษลาบมันแข็งเลยนะ
น่ากินไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับจะเป็นหลู้ที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลุงเอชิมหลู้ดูหน่อยดิเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหลู้ มันหมกรอบนะ มันต้องแคบหมู
น้อยเดียวน้อยเดียว
มันต้องแคบหมู แต่เขาต้องหาซื้อแคบหมูมาว่ะลุงเอ
แคบหมูนวดๆใส่อะ
นวดก็แล้ว เอาแคบหมูติ้งเป็นเส้นเล็กๆกัน อร่อยอย่างแล้วนั่น
เราไปโรงเรียนหนังที่ไหนกะ
อร่อย <laughs> ครับ
มันชอบจะโอ้ข้าไปหมดเลย
มาไออันนั้น
ของจ้างเขาเนาะ
ปุ่น
ผมขอนั่งนางอ่ะ
ข้าวหอมมะข้าวหอมข้าวหอม
อ๋อนั่งนางอ่ะ
เออกันไหมเขาถ่ายทำวิดีโอของเขาก่อน มาครับท่านผู้ชม
อันนั้นเอาแก้วพลาสติกอ่ะ
จวดครับ
แก้วพลาสติกเอาไว้แล้ว ครับ เอาออกมาต่อ
อือหือ สุดยอด อีกคำครับอีกคำ
จะอร่อยไปไหนวะ
อร่อยไปไหน อย่าโชคกลางนะ
ชอบบกสาลี ไม่หาผีเกียงอันนี้ผมไม่เนาะ
ผักบกสะเลไว้สาปีเขียง นี่เป็นคำพูดของ
หวานก็มีนั่นนะ
พี่เขาจ่องกิน
โอแป้คนเมืองเขานะครับ
กินลูกจ่องกินลูกกัน
โอแป้คนเมือง
มีหวานใส่ว่ากินเยอะ
นายหมูกินเยอะนายหมูกินน่ารู้อ่ะ
กินเนาะ
กินนะกิน
มา
พี่สาวกินเหรอลองกินเลย
กินมาว่ะ
ฮะ กินลูกให้หน่อยหน่อย
แต่ด้วยนั้นในนิดเดียว
เอาละครับ อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับไส้ย่าง ผมก็ได้เอาไป ต้มไว้ก่อนละ ตอนนี้ก็เอามาหมัก เกลือกับชูรสแล้วก็ ผงอะไรนะผงขมิ้นนะครับ ง่ายๆเลย อันนี้ คืดกันยาครับ ปืดๆเนี่ยครับ
ดูดีกว่า อันนี้มันโกงด้วยตั้งนั่นโกง
ก็ไปแห้งละแห้งก็ กันเฮ็ดสองซ้อนมันเต็มโต๊ะนี่เองก็
แม่นะวะมันเต็มตัวไหนนี่
ก็แม่เอาแหมงยาไผ่งี้เนี่ยไหม อันนี้ยาไผ่หมดจะเจ้าน้องๆเนี่ย
ใช่บ่อันนี้หิ้งช่วยหายอ๋อใหญ่มา
อ๋อแค่นั้นก็แหละถ้าโกงปีนเนี่ยมันแข็งแรงไง
อันนี้ยางของมีกันได้ก็ดอกพี่
ต้มไว้ก่อนนะต้มยอมแกเอามามักน่ะนะ
มักหน่อย
จะยังโยโย่ของ เอาละครับได้เวลาแล้วครับท่านผู้ชม มาครับ ลาบ ตอนนี้ผมตักแบ่งมาใส่ถ้วยละ ได้เวลา
เดี๋ยวเอามือปั่นตั้งกัน
ได้เวลากินละ
อันนี้น้ำมันพี่อันนี้น้ำมันไหน อันนี้กระบอง
นม นั่นนะครับแผนกย่างเรา กินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วครับ เจ้าของบ้าน
มีเคยย่าง
นนก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มามีก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ใส่ได้แล้วล่ะ
มาครับ
กินแล้วน่าได้กินแล้ว
กินกับผักขาตองนะครับ
ครับ
ผักแตง
กินเหล้า
อร่อย
อย่างกินน่ะลูกอยู่ตั้งนานน่ะไปดีสั่งนั่น
มันฮัดกินเหรอกันเนี่ย
ถ้ากินก็เจ๊เกี้ยวมานั่น
ลุงหน่อยเป็นผีว่ามากินจะไล่
อร่อย
ทำไมว่าก็กินข้าว
อร่อยไหมครับ
ช่องเมียว
อร่อยครับ อันนี้ <laughs> เอาไปคั่วซะแล้วลาบเรา ลาบหมูเรา อันนี้ น้องสาวของเชฟนูนะครับ หรือที่เรียกกันว่าลูกลงกำอีกคนนึง
นี่เนาะนี่เนาะ
อ๋อ อันนี้เจ้าของบ้าน
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าของบ้าน เอามันแตกต่างกันเลยวะ
เจ้าของบ้านไม่
แตกต่าง
เรามาเจ้า
อ๋อ
เจ้าของบ้านมาไล่แต่ว่าถ้าเป็น เจ้าภาพนั่นก็เป็นคนทำให้ทำ
น้อยก็แถมหนึ่งด้า
ขึ้น
อันนี้เดี๋ยวเอามือแหลม
พ่อขอพี่น้องสองพ่อ
ก้อยตึ้งมาเปิดกันนะ
อืม
รถต้อยเอาเวียนนะ
อ้ำ
เบิกตัวเวียนหล่อเฮานึงกะ อ๋อ
แหนเอาซะใกล้เลย
แช่มาตั้งไหนพร้อมเลยค่ะเอาลงนะ
เลยนะนอกบ้าน
ต้น
ฮะ
เอาแช่มาตั้งไหนพร้อมเลยค่ะเอาลงนะ
อ๋ออะไรกันโอเค เอาหวานๆนะ สักหวานๆนะ
เอ้ย ต้นเอาแฮมก่อน
เมาอ่ะ
มันหวานนะ
เอาลุงเอ จั่ว เป็นไงครับ
สุดยอด
ลูกอ๋ออร่อยนะครับ
อร่อย
มาครับท่านผู้ชมลูก
ใส่กัน
อะไรก็
มันนักจะหนาปุ่น
มาครับท่านผู้ชม ทั้งลาบทั้งลูก
อ๋อไหนไหนไหนผมขอชิมหน่อยเดี๋ยวโอ้คนฝีมือพี่ลูกพี่ตัวในสุดยอดสุดยอดครับโอ้โทษไหนไหนไหน
ทำไม
ถ่ายมาถ่ายมา
อืม
ชิมมาดู
อืม
อืม
จะบ้ากระมัง
อืม สุดยอดเลย
อ่า อืม มา กินลูกมา
แมว
โชว์กินลูกหน่อยเร็ว
แมว
แมวอ่ะ
อืม บริการ
เอาเชฟนก
มันตอนนั้นป้าเขาเซ็นดิ้งเป็นเซลล์ขาวน่ะ
มีทอดกรอบ คนดำไปทางไหนก็ไป บังอ่ะเขาจะถ่ายคนสวยเนี่ย
ไอ้คนสวยคนเดียวปอเนี่ย
อืม
กับคนมีดกองเปียแล้วครับพี่แม่พี่หน่อย พี่หน่อย
ทั้งลาบทั้งลูนะครับท่านผู้ชม วันนี้เขาจัดงานวันเกิดนะครับ เรา
ที่พวกคนไหนก็นี่ไหน
ก็ มาทำ ลาบให้เขานะครับ
โอ้ยแน่น
กินเยอะเลยครับ
ตั้งนาอ้วนนำน้ำมันไถ่ไถ่นะจ้องให้มาคาขยิบกว่าก่อน
ประกาศให้รู้ว่าประกาศ
รับน้ำหนัก ยี่มีเนาะเฮ็ดสองนิ้วให้ไหนเนาะ อ๋อให้ไหนนะ อ๋อ
พี่โมเข้ามา
เอาหมูมั้ง เฮ้ยนี่ เอาเลยด้วยเนอะ
เรา
เราไว้ก่อน จะหายกไปกินนี่ ยกที่วามลงไป
มาเรากินก็ได้นะ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ton mee channel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ว
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
นั่งครับ กันละแท่งก้นเท้า
โอ้